กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ดิฉันนางสาวธิดาทุพลไอซ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิญญดา สุวรรณกลางมะเหมี่ยวค่ะ
ดิฉันนางสาวปณิตานาฮีลูกปลาค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราในรายการไขปริศนากับวิทยาศาสตร์
ไขปริศนากับวิทยาศาสตร์
ครูที่ปรึกษาคือ นางอนุสรา บัวลอย และนางสาวนนทยา เชิดทอง
เอ๋เอ๊ะแล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมล่ะคะว่าทำไมปัจจุบันมีการใช้รถยนต์มากขึ้น จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และบางท่านในรถถึงบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยไม่ถึงแก่ชีวิต
สงสัยสิคะ
สงสัยสิคะ
งั้นวันนี้ไอซ์จะพาพวกเรามาช่วยกันไขปริศนาเรื่องนี้กันค่ะมามี่เหรอคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองมีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง ไข่ไก่ สอง กระดาษ เอ สี่ สาม แม็ก สี่ ช้อน ห้า แก้วค่ะ
เราจะใช้ไข่ไก่กี่ฟองกันคะ
ไข่ที่ใช้ในการทดลองมี สอง ฟองนะคะ คือไข่ไก่ เอ และไข่ไก่ บี ค่ะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้นะคะไอมีไข่ไก่ A และ B ไอจะให้เหมียวและป้าเลือกในมือไอเป็นคนละฟองค่ะ
งั้นลูกปลาเลือกไข่ไก่ เอ ละกันค่ะ
งั้นไข่ไก่ B เป็นของมะเหมียวนะคะ ค่ะ งั้นเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ลูกปลาและมะเหมี่ยวมีไข่ไก่ เอ และ บี คนละฟอง
งั้นมะเหมี่ยวจะเริ่มทำการทดลองจากไข่ บี ของมะเหมี่ยวก่อนเลยนะคะ วิธีการทดลองนะคะ เราจะโยนไข่ บี ขึ้นฟ้าแล้วดูว่า หลังจากที่ไข่ตกลงมาถึงพื้น ไข่จะมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง
เราจะพาทุกคนมาดูภาพสโลโมชั่นตอนไข่ตกกันค่ะ
ไข่ไก่ บี ของมะเหมี่ยวได้แตกไปแล้วนะคะ งั้นต่อไปมาดูการทดลองของลูกปลากันค่ะ เรามาดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สองแผ่น สอง แม็ก สาม ไข่ไก่ เราจะเริ่มทำกลวยกระดาษกันเลยค่ะ ลูกปลาจะเริ่มทำการทดลองเลยนะคะ และนี่นะคะคือสภาพกลวยกระดาษของเรา และนี่คือสภาพไข่ไก่ของเราลูกปลาจะตอกให้ดูว่านี่คือไข่ไก่สุกหรือไข่ไก่ดิบมะเหมี่ยวคะ ลูกปลาขออุปกรณ์ใช้ในการตอกไข่หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะลูกปลา
ลูกปลาฝากจะตอกกันเลยนะคะ
เราจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมไข่ถึงไม่แตก แล้วเรานำหลักการอะไรบ้างมาใช้ในการทดลอง
หลักการที่เราใช้ในการทดลองนะคะคือ
หลักการการลดแรงกระแทกค่ะ
เอ๋เอ๊ะและหลักการลดแรงกระแทกนี่มันคืออะไรเหรอคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
หลักการการลดแรงกระแทกคือ การลดแรงขณะที่วัตถุเกิดการชนในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งแรงนี้จะช่วยลดแรงกระแทกหากเกิดการชนหรือตกอย่างรุนแรงค่ะ และการที่ไข่ไม่แตกนะคะ อธิบายได้โดยการที่เรานำไข่ห่อเข้าไปในกรวย ซึ่งกรวยนี้จะช่วยลดแรงกระแทกทำให้ไข่ไม่แตกค่ะ
เราสามารถนำความรู้เรื่องหลักการลดแรงกระแทกไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
เราสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การสวมหมวกกันน็อกไว้รองรับ หากรถล้ม หมวกกันน็อกจะช่วยลดแรงกระแทกทำให้บาดเจ็บน้อยลง และระบบนิรภัยในรถยนต์ หากเกิดเหตุรถชน ถุงลมนิรภัยในรถยนต์จะช่วยลดแรงกระแทกทำให้เราบาดเจ็บน้อยลงค่ะ และนอกจากนี้เรายังนำหลักการการลดแรงกระแทกไปใช้ในการออกแบบตัวถังรถรับแรงกระแทกได้ด้วยค่ะ
จบไปแล้วนะคะ กับการทดลองเรื่องโยนไข่ไม่แตกของพวกเราสนุกกันไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
งั้นวันนี้หมดเวลาแล้ว พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ